ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่กันในช่องโอเย แชนเนล อ้าวติดทำมือแบบนี้ไปซะละคือวันนี้เราจะไปที่ป้อมพระจุลกันนะครับ เดี๋ยวผมขอขับรถแป๊บหนึ่งโอเคครับจุ๊บ
เอ้วันนี้เราอยู่ที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเรามาถึงแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าบรรยากาศข้างในเป็นยังไงบ้าง
ครับ เออเงียบเหงามากจริงๆเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศรอบๆปกติแต่ก่อนคือคนจะเยอะมากคาเฟ่อะคนเยอะมากเลยนะแต่ตรงเรือเนี่ยแทบไม่มีนักท่องเที่ยวเลยครับ
ตอนนี้แบบเงียบเลยอะ
ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมซูมให้ดู เห็นไหมฮะ มันก็จะมืดๆหน่อยเนาะนิดนึง
ป้อมพระจุลจอมเกล้านะครับหรือเรียกสั้นๆว่าป้อมพระจุลเป็นป้อมปราการทางน้ำที่ตั้งอยู่ตำบลแหลมฟ้าผ่าอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการนะครับปัจจุบันนะครับป้อมพระจุลจอมเกล้านั้นอยู่ในความดูแลของฐานทัพเรือกรุงเทพพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวป้อมพระจุลเป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแหล่งหนึ่งนะครับของจังหวัดสมุทรปราการมีทั้งพิพิธภัณฑ์เรือรบหลวงแม่กลองนะครับรวมทั้งอาหารของสโมสรของป้อมพระจุลด้วยครับ
จะมีความเหล็กๆนิดนึงครับ อ๋อ ตรงนี้เป็นมุมที่คนเป็น signature ในการถ่ายรูป แล้วก็ไม่มีคนดำเนินรายการที่เนี่ย
ข้างหน้านี้ก็จะมีปืนอยู่นะคะทุกคน วันนี้จะมาเป็นไกด์เป็นไกด์ให้หนึ่งวันเป็นไกด์ให้นะคะจะอ้า นี่ไง
ปืนอยู่ฝั่งนี้
ปืนตรงนู้นก็มีคัดตัดซีนเมื่อกี้ออกไปด้วยนะที่พูดหยาบมาก
ว้า
ครับที่อยู่ตรงหน้าเรานะครับเรียกว่าปืนเสือหมอบนะฮะเป็นปืนใหญ่ที่มีสมรรถนะสูงสร้างโดยประเทศอังกฤษนะครับซึ่งลักษณะเด่นก็คือติดตั้งอยู่ในหลุมปืนโดยเฉพาะนะครับไม่ยิงออกไปแล้วปืนจะหมอบลงเป็นที่มาของชื่อปืนเสือหมอบนั่นเอง
นี้เราก็มาถึงป้อมเก็บปืนกันแล้วนะครับ นี่กระบอกคือใหญ่มาก มากๆ อันนี้คือมือนะ แล้วดูดิหรือมือผมเล็กเองก็ไม่รู้
หนึ่งได้เอ้า ดูมีคนซน
ไม่มันขึ้นได้ไงมันมันขึ้นได้ครับ คือตอนนี้ผมขึ้นมาข้างบนแล้วโผล่มามันก็จะเห็นแค่หัวประมาณนี้ แล้วคุณนริศราเขาก็อยู่ข้างล่างถ่ายรูปเชาะๆแฉะๆเดี๋ยวผมจะกลับกล้องให้ดูครับว่ามุมมองข้างบนจะเป็นยังไง
ครับวิวที่ผมเห็นก็จะประมาณนี้เลยครับ เห็นแต่ทุ่งหญ้าไม่เห็นอะไรเลย
ครับก็เดี๋ยวผมจะ ลงข้างล่างก่อนเพราะว่าส่วนตัวกลัวความสูง <laughs> เสือกขึ้นมาทำไมก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราจะไปถ่าย signature ข้างหน้ากันเลยดีกว่าเนาะ ครับมุมโถงทางเดินตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ที่ใครหลาย ๆ คนมาถ่ายรูปเลยเห็นไหม มันมีแบบแสงเงาให้เราได้ถ่ายเล่นกับ
ยังไงเราก็ต้องมาถ่ายกัน
อันนี้ด้วยใช่ทุกคนมาผมผมเห็นลงรูปคือตรงนี้หมดเลย ฮะเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปเล่นกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะแปะรูปให้ดู ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่เรือ
หลวงแม่กลอง
หลวงแม่กลองแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนเลย
ใช่เราจะไปซื้อปลาทูไม่ใช่
ครับเออปลาทูแม่กลองยี่สิบบาท
ไม่ใช่
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าครับ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนเรือรบเรือแม่กลองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่โอ้ยแดดแยงตามาก
เหมือนจะเป็นลม
อ่ะโอ้ตอนนี้ลมลมเย็นลมดีมากครับคุณผู้ชม คือ โอ้ที่นั่งคือเป็นเหล็ก โผล่หัวได้ครับ สวัสดี สวัสดีชาวโลก
อันนี้ไม่น่าจะใช่อ่ะ วันนี้เราจะพามาดูห้องครัวนะคะ
ห้องครัวนะครับ อ๋ออันนี้คือ
ห้องครัว
น้ำเอ่อเชีย
อันนี้หม้อหุงข้าวเมื่อก่อน
หม้อเบล
ใหญ่ปะล่ะ
หม้อเบลเลอร์เลยนี่คือหม้อของคอแล้วก็กินในเหล็กแบบนี้เลย
อุ้ย ได้
เปิดได้เหรอ
หนักอย่ายก
ห้องเรียนนี่มีตู้แอร์ด้วยแอร์แบบสมัยก่อนเลย
อันนี้น่าจะ ที่ห้องเรียนหรือห้องที่เขาไว้สำหรับเอ้ยห้องที่เขาไว้ประชุมปะเวลาลบอะไรพวกนี้
น่าจะประชุมนี่ คนยืนก็น่าจะยืนตรงนู้นไหมหรือยืนฝั่งนี้วะอ๋อฝั่งนี้ฝั่งนี้
ฝั่งนี้นี่ฝั่งนี้มีกระดาน
ฝั่งนี้มีกระดานนะฮะ สมมติว่าผมเป็นนายทหารผมน่าจะยืนบนนี้นะมันจะเป็น stand แล้วก็แบบพูดแบบเอ้ยสมัยนู้นนะเนาะถือว่าหรูนะหรูหราเลยแต่ว่าไฟเป็นไฟ แอล อี ดี แบบ ปัจจุบันแล้วถ้าใช้แบบสมัยก่อนน่าจะไม่ได้เนาะ
ใช่เขาน่าจะเปลี่ยนแล้วเนี่ย ไม่ได้อ่ะ ไม่น่าจะนั่งได้นะเพราะมันพัง สุดอ่ะ
น่าจะนั่งแล้วขาเหยียดอย่างนี้เหรอ ขาเหยียดแบบนี้
อ๋อ
นี่ไง อุ้ย เหมือนในนี่เลยเหมือนขับรถโกคาร์ท โอ้ห่วงยางนี่แข็งขนาดนี้
ไม่ใช่ <laughs> สำรอง ไม่หรือว่ามันกรอบวะ
ถ้าสังเกตอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราเท่าไหร่เพราะว่าลมแรงมาก
อันนี้น่าจะว่ายหัวเรือ
เดี๋ยวผมจะเดินขึ้นชั้นบนนะฮะชึบ ชึบโอ้ยหัวจะโขก
ขึ้นมาแล้ว น่าจะใช่นะ
นะมองออกไปก็จะเห็นวิวประมาณนี้ครับ แต่ละมุมหน้าต่างมองออกไปหน้าเรือก็จะเห็นเป็นปืน กัปตันเขาขับยังไงวะเขายืนอยู่ข้างในมากเลยนะเนี่ย ขั้นแรกครับจับอุ้ยมันไม่มั่นว่ะ
มันใช่ไหม
ว่าจะบอกว่าจับให้มั่นก่อน เฮ้ยมันส่องตาเข้าไปตรงนี้ได้นี่
เห็นอะไรอ่ะ
โอ้โหโคตรสูงอะอ่ะอันนี้คือขา มันสูงนะเอาจริง
อุ้ย
เหมือนไม่สูงแต่สูงนะ ให้เอาหลังลงนะครับ
เอาหลังลงใช่ก็หงายท้องเลย
ก็คือ ก็คือไต่
ถอยหลัง
เออถอยหลังลง
เอาหลัง
แล้วถอยหลังลงก็ลงไป
ลง
Assassin's Creed แอะลงไปลงกองปลา นี่ครับวิธีการลงที่ถูกต้อง
เออนี่เราไปกินไอติมกัน
ครับตอนนี้เราเจอไอติมเรือรบหลวงแม่กลอง
เดี๋ยว อยากจะให้ฟังเสียงท้องร้องมาก
ไป ว้าวได้มาแล้วครับ
บอกเลยชื่นใจ
ไอติมมะพร้าว
ครับ สะพาน ไปดูวิว
ไปดูวิว อันนี้จะเป็นสวนน้ำ โดยรอบนะฮะโดยรวม น่าจะฟุตแบบเยอะมากวันนี้
กินก่อน มันต้องเติมพลัง พลังอะไร
เรือมาแล้วเรือส่งสินค้านะครับ ผมชอบก้อนเมฆมากเลยอะเมฆสวยมากเลย บรรยากาศก็จะลมเย็นๆนะครับ เดินชิวๆ
ไม่ไม่สนใจดำเนินรายการละ
ถ้ากล้องสั่นไปหน่อยก็ขออภัยด้วยนะฮะเพราะว่า ไม้กันสั่น
แบบ
แบตหมด <laughs> อันนี้ใช้แบบมือนะฮะมือ
แล้วจะบอกว่าตอนนี้กำลังสนใจมากค่ะเลยอาจจะปิดระบบการถ่ายอะ
ใช่เขาไม่ถ่ายแล้วฮะตอนนี้
ไม่ดำเนินแล้วรายการ
ครับตอนนี้เป็นเวลาประมาณห้าโมงแล้วแสงกำลังสวยเลยคือเป็นแสงที่ถ่ายรูปสวยมากนะครับ ผมลองแนมดูทางนู้นมันจะเห็น เออลองมองดู ทางนู้นแสงจะเห็นแบบชัดเจนมากนะครับก็ เดี๋ยวเราจะลองถ่ายรูป ดูว่ามันจะออกมาสวยขนาดไหนเนาะ ครับก็สำหรับคลิปวันนี้ครับก็จะประมาณนี้เนาะ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้านล่างได้เลยนะคะ ถ้าชอบก็กดไลค์กด subscribe แล้วมาดูว่าพวกเราจะไปที่ไหนหรืออยากให้ไปที่ไหนก็คอมเมนต์มาได้เลย
ครับผมก็ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับข้อมูลตรงไหนผมไม่แน่นก็สามารถคอมเมนต์บอกได้เนาะนะครับ ก็สำหรับวันนี้ไว้จบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เจ๊บ